สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไทยนิยมครามสวยนะคะ แม่สวยสกลนครนะคะ วันนี้2 ทุ่มแล้ว2 ทุ่มกว่าๆแล้วนะคะ ไทยนิยมครามสวยแม่สวยสกลนครนะคะ ฝากช่อง YouTube ด้วยนะคะ ช่องไทยนิยมครามสวยแม่สวยสกลนครนะคะ โทรหาคุณแม่โทรหาไลน์นะคะ เบอร์โทร 081 ค่ะ 3804338 นะคะ วันนี้คุณแม่ก็จะมาทักทายนะคะ ก่อนนอนคืนนี้นะคะ วันพฤหัส ก็ผ่านไปแล้ว วันนี้วันศุกร์ใช่ไหมคะ วันนี้วันศุกร์ใช่ไหมคะ
ครับ ถูกจ้ะ
คุณแม่ก็จะตื่นไปนำเต้นออกกำลังกายเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ยังไม่ได้ลงคลิปเลยนะคะ วันนี้ไม่ได้ลงคลิปขายของนะคะ ทักทายแบ่งปันนะคะ ก็จัดของทั้งวันนะคะกับคุณพ่อนะคะ คุณพ่อก็ยังจัดอยู่คุณพ่อทักทาย FC หน่อย คุณพ่อทักทาย FC หน่อย
สวัสดีครับ จัดของเหมือนเดิม
จัดของเหมือนเดิมนะคะ คุณพ่อน่ารักนะคะ จัดของเหมือนเดิม
จะนอนไม่ได้อยากนอนอยากนอน
สองตายาย มีแต่ง่วงนอนกับง่วงนอนพ่อบอก ไม่รู้เป็นอะไรมีแต่ง่วงนอนกับง่วงนอนนะ ทำอะไรไม่ได้เลยฟังดีๆนะคะทำอะไรก็ไม่ได้นะคะง่วงนอนอย่างเดียว <laughs> ทำอะไรก็ไม่ได้ง่วงนอนอย่างเดียวนะ วันนี้คุณแม่ก็จะ ทักทายกันแบ่งปันนะคะ โอ้โหวันนี้นะคะ ช่างเอาชุดมาส่งให้คุณแม่นะคะ เยอะมากนะคะ แล้วสวยจะยกให้ดูนะคะ ว่าช่างเอาอะไรมาส่งบ้างนะคะ โอ้โหเยอะมาก
เอาอันนี้ นี่รหัสอะไรใหม่นี่
นี่นะคะ ชื่อพิมลิสา
รหัสอะไร
พิมลิสาเขาไม่มีรหัสภาษาอังกฤษเลย พิมลิสา
เอา โอ้ให้ดูในไลน์บอก
ใช่
เพจจังสั้น
เดี๋ยวเราจะบอกเดี๋ยวไป
โอเค
เสื้อนะคะ ก็เสื้อน้องสิริพรนะคะ ตัดแบบง่ายๆนะคะ แต่ออกมาสวยมากนะคะ ตัวนี้ ค่าเย็บก็ถูกๆนะคะ ซื้อผ้าก็เม็ดเดียวนะคะ ตัดให้น้องสิริพรนะคะใครอยากตัดสั้นๆเหมือนนี้ก็ได้นะคะ น้องเขาจะใส่กับ น้องเขาจะใส่เสื้อแบบ สบายๆนะคะ ใส่เสื้อแบบสบายๆ นะคะ ใส่เสื้อแบบสบายๆอันนี้ของน้องสิริพรนะคะ ของน้องสิริพรตัดเสื้อแบบใส่สบายๆนะคะ ใส่แบบสบาย2ตัวนะคะ แบบตัดสวยๆก็มีนะคะ แต่น้องเขาตัดแบบสบายๆนะคะ ต่อมานะคะ ของคุณแม่ต้อยนะคะของคุณแม่ต้อยนะคะ เสื้อผ้าที่ท่านเอฟไว้ผืนละเท่าไหร่ ผืนละถูกๆนะคะ แต่ตัดเสื้อยูกะตะเห็นไหมคะ ตัดเสื้อยูกะตะสวยมากๆเลย แม่ต้อยท่านจะตัดเสื้อยูกะตะมีกระดุมนะคะนี่ของแม่ต้อยนะคะ ลายสเก็ตทำสีเขียวนะคะ เขียวมะนาวตัดออกมาแล้วสวยมาก อันนี้ช่างเพิ่งเอามาส่งนะคะ ตัดรัดคิวให้ท่านนะคะ แล้วก็มีสีชมพูล้วน มีสีชมพูล้วนค่ะ สีชมพูล้วน ชมพูบานเย็นนะคะ ชมพูบานเย็นนะคะ ชมพูบานเย็นก็ ตัดให้นะคะ ตัดแต่งให้แบบสวยงามเลย อันนี้คือเสื้อแม่ต้อยนะคะ เต็มกล่องเลยค่ะ ไม่ได้ยกหมดหรอกกลัวมันจะดึกนะคะ ต่อมาจะเป็นเสื้อ น้องวาสนานะคะ น้องวาสนาได้ตัดชุดนะคะ ตัดเสื้อตัดชุดเนี่ย40รายการนะคะ แต่มาประมาณ29รายการแล้วนะคะ29รายการแล้ว แต่คุณแม่จะยกที่ช่างเอามาส่งวันนี้นะคะ กิรดา5ผืนก็มาแล้วนะคะ เรียบร้อยนะคะ คุณแม่จ่ายตังค์ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ5ผืนสวยมากนะคะ วันนี้คุณแม่จะยกเสื้อนะคะ ยกเสื้อที่น้องตัดนะคะ เพราะน้องจะส่งมาเองนะคะ เห็นไหมคะเสื้อเนี่ย น้องก็จะส่งแบบมาแบบนี้นะคะ น้องจะส่งแบบมาให้คุณแม่ คุณแม่ก็จะไปตัดให้ ตอนนี้จะเป็นเสื้อแบบข้างหลังจะยาวกว่าข้างหน้านะคะ สวยมาก สวยๆนะคะ ช่างฝีมือดีค่ะ นี่ค่ะ ตัดเสื้อนะคะ เห็นไหมคะ ซื้อผ้าถูกๆนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ก็แต่งให้เห็นไหมคะ สวยมากเลยนะคะ อันนี้ช่างคุณแม่ฝีมือเยี่ยมนะคะ เนี่ยของน้องวาสนาตัดสวยๆ ตัดลายให้มันสวยๆเป็นเชิงเลยค่ะ เห็นไหม สวยมากเลยนะคะ เล่นลายสวยๆนี่นะคะ ของน้องวาสนานะคะ ตัดมาเรียบร้อยแล้ว ทั้งหมดอยู่ที่40กว่ารายการนะคะ น้องตัดเยอะมาก แล้วก็มีกางเกงนะคะ น้องคุณแม่ก็จะปริ้นแบบนี้ค่ะ คุณแม่ก็จะปริ้นที่น้องเขาส่งมา คุณแม่ก็จะไปปริ้นนะคะ แล้วก็แปะ ให้ติดกับกางเกงนะคะ ให้ช่างตัดนะคะ อันนี้เป็นกางเกงนะคะ ขาก็ตามสะโพกนะคะ ไม่บานมาก พอดีใส่นะคะ ของน้องวาสนานะคะ น้องวาสนา3 3 3อะไรวาสนา386มาเนี่ย วาสนาอะไรเนี่ย วาสนาแชฟ ตัวนี้เป็นกระโปรงต่อสะโพกค่ะ เป็นกระโปรงต่อสะโพกนะคะ สวยๆ ไม่ใช่รูดนะคะ น้องเขาตัดทวิตค่ะ เป็นทรงทวิตต่อสะโพกนะคะ เป็นทรงทวิตต่อสะโพกสวยมากเลยนะคะ อันนี้ของน้องนะคะ ทวิตต่อสะโพก ต่อมาก็จะเป็นชุดค่ะ ชุดตัวนี้น้องแคปผ้าแบบ4 เมตรนะคะ แต่ก็ตัดเป็นเสื้อ เห็นไหมคะสวยมาก น้องก็จะส่งแบบมาให้ เนี่ยส่งแบบมาแบบนี้เลย เราก็จะตัดตามแบบก็ง่ายหน่อยนะคะ40 รายการ เห็นไหมคะสวยมากเลย นะคะ นี่เป็นชุดนะคะ เป็นผ้าชุด เป็นชุดแล้วก็ตัดได้เสื้อกับกางเกงค่ะ สวยสวยเสื้อกับกางเกงนะคะ ชุดนี้เป็นชุดกิรดาค่ะ ผ้าป้องกิ่วที่น้องแคปมา กิรดาลายเชิงนะคะ สวยๆ กิรดาลายเชิงสวยมากเลย นี่ค่ะเป็นกิรดาลายเชิงนะคะ กิรดาลายเชิงเห็นไหมคะสวยมาก อันนี้ของน้องก็ตัดคนเดียวนะคะ
395เนี่ย
เห็นไหมคะลายเชิง
ส่งเลย
ตัดออกมาแล้วสวยมากนะคะ FC ท่านใดอยากตัดก็
3965 3
หาแบบมาเลยค่ะ ช่างคุณแม่ตัดได้ทุกแบบนะคะ อันนี้เป็นกิรดาลายเชิงสวยมากนะคะ ทั้งเสื้อทั้งผ้าถุงนะคะ เป็นลายเชิงนะคะ สวยมาก
แม่395สูงนะครับของโฆษณาเนี่ยนะมันโอนกันแล้วเนาะ
ใช่ ตัวนี้ก็สวยค่ะเป็นลายเชิงนะคะ ดักแด้ที่แคปมาเม็ดละ200เห็นไหมคะ คุณแม่ก็ตัดให้อย่างดีเลยนะคะ คุณแม่ก็ตัดให้นะคะ คุณแม่ก็ตัดให้สวยๆนะคะ สวยมากเลยค่ะสวยมากเลย นี่สีชมพูนะคะสีชมพูเป็นแขนละใบ สวยๆของจริงสวยมากเลย ผ้าน้องตัด แคปมา3 เมตรนะคะเราก็ตัดได้2ตัวอย่างนี้ค่ะ เราก็ตัดได้2ตัวอย่างนี้ค่ะน้องก็จะเอาแบบมาเห็นไหมคะก็จะตามแบบให้เลยนะตามแบบเป๊ะเลย ตามแบบเป๊ะเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ น้องก็ส่งแบบมาเป็นคอจีนนะคะเป็นคอจีนนะคะเป็นคอจีนแล้วก็ช่างเราก็ตัดให้ตามแบบเป๊ะเหมือนกันนะคะ ผ้าเม็ดละ200เองนะที่น้องแคป เห็นไหมคะนี่ อันนี้เหมือนตัวอย่างเป๊ะเลยเห็นไหมคะ น้องแคปมาน้องก็ให้ตัดแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะน้องส่งมาแบบนี้เราก็ตัดแบบนี้ให้เป๊ะเลยนะคะสวยมาก เห็นไหมคะเป๊ะเลยเป๊ะตามแบบเลยช่างเราฝีมือนะคะตัดเป๊ะตามแบบเลยนะคะ ตัวนี้ลายนกยูงเหมือนของคุณแม่เลย คุณพ่อมายกหน่อย พ่อมายกหน่อยลายนกยูงเหมือนของคุณแม่เลย
เออ
ให้คุณพ่อใส่ ลายนกยูงมันของคุณแม่เลย ลายนกยูงเห็นไหมคะฟ้าแฝด
คืองัดลงทางนี้งัดขึ้นมันก็เห็น แต่มันต้องงัดขึ้น
เออ ไม่ มันจะได้เห็นชายกระโปรงไง
โอ้
ดูคุณพ่อกับคุณแม่อันนี้ของคุณวาสนานะคะลายเดียวกันกับของคุณแม่เลย คุณพ่อใส่ดูไหม
โอ้
<laughs> สวยมากเลยนะคะอันนี้ของ FC นะคะ FC ท่านก็แคปเป็นชุดเลยนะคะสวยๆเห็นไหมคะอันนี้เสื้อแบบนี้นะคะแล้วก็กระโปรงแบบนี้ค่ะแล้วพี่ต่อสะโพกเห็นไหมคะสวยมากเงางามมากเลยลายนกยูงนะคะ เราก็จะตัดให้ตามแบบ เห็นไหมคะน้องก็ส่งแบบมาให้เห็นไหมคะน้องส่งแบบมาแล้วก็ตัดให้ตามแบบเป๊ะเลยนะคะเสื้อก็ตามแบบเป๊ะเลยนะคะร้านเราตัดได้ดีตัดได้สวย ลายผ้าเดียวกันคุณแม่ใส่เลยนะคะ แง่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 เห็นไหมคะลายเดียวกันเลยนะคะสวยมาก ตัวนี้ก็ตามแบบเป๊ะนะคะน้องส่งแบบมาให้สวยๆ ตามแบบเป๊ะเลยนะคะตามแบบเป๊ะเลยนะคะ ตามแบบเป๊ะเลย ตัวนี้ก็ตามแบบเป๊ะนะคะใครอยากได้ก็ตัดได้นะคะ
อ๋อ
ตามแบบเป๊ะที่น้อง ส่งมาให้ตัดนะคะ ตามแบบเป๊ะเลยสวยมาก แค่ผ้าแล้วก็ให้คุณแม่ตัดให้ได้นะคะ อันนี้ยิ่งสวยค่ะเห็นไหมคะ ตามแบบเป๊ะเลย น้องก็ส่งแบบมาแล้วก็ตัดให้ตามแบบเลยนะคะผ้าคามก็เม็ดละ200เองค่ะ นะคะตัดออกมาแล้วสวยมาก ตัวนี้เราก็ตัดแบบเดียวกันแต่เราเล่นลายให้มันแตกต่างนะคะ แบบเดียวกันเพราะว่าผ้าน้องแคบมา3 เมตรเราก็ตัดให้2ตัวแต่เล่นลายให้มันแตกต่างจากตัวนั้นนะคะเราดีไซเนอร์ให้ได้นะคะ
โอเค
เห็นไหมคะเป๊ะเด๊ะเหมือนกันกับแบบเป๊ะเห็นไหม เหมือนกันกับแบบเป๊ะเลยนะคะเหมือนกันกับแบบเป๊ะนะคะ
โอ้คนอยู่ห้องนอนใช่ไหมเนี่ยคนนี้ใช่ไหมเนี่ย
โอ้ สวยมาก
คุณอิงตัวละครชื่ออิงใช่ไหมคนนี้ ใช่ไหมนี่ คุณพิมพิสาโอ้เข้าใจละ
มันมีสองนี่ได้เขาย่ามันบอกทันข้าเจ้า
เออ
ไม่อันนี้
เข้าใจละ
ไม่ปกติไปฟัง
โอ้
มันจริงตอนแรกเขาส่งตรงนี้ไม่ใช่
เออตัวละครเป็นเกิน
ไม่ใช่แล้ว
ไปตรงนี้
เขาให้ส่งมา
ไม่ส่งไป
เขาให้ส่งไปที่
เอาที่ส่งตรงนี้แล้ว
ไม่ใช่ ส่งตรงนี้
เออโอเค ส่งตัวละครไม่ใช่ส่งเลย
นี่ก็สวยๆนะคะตัดตามแบบให้เลยนะคะเป๊ะเลยนะคะ เป๊ะตามแบบเลยนะคะ เป๊ะตามแบบเลยนะคะ เป๊ะตามแบบที่น้องส่งมาเลยเห็นไหมคะน้องส่งมาแบบนี้แล้วก็ตัดแบบนี้ให้เลยนะคะ เห็นไหมคะตัวนี้ก็ นี่ค่ะน้องส่งแบบนี้มาให้ เห็นไหมคะเราก็ตัดให้เลยเป๊ะสวยมากเป็นคอตั้งนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะสวยช่างของเราดีไซน์ได้สวยนะคะ ก็วันนี้นะคะ อันนี้ของน้องวาสนาแคปนะคะ วาสนาแชฟนะคะตัดที่หนึ่ง40 ชุดเลยนะคะแล้ววันนี้คุณแม่ก็เริ่มทยอยตัดเริ่มมาแล้วนะคะ29 รายการแล้ว29 รายการแล้วนะคะสำหรับของ FC ก็กำลังระดมตัดอยู่นะคะวันนี้นะคะคลิปนี้นะคะถ้าท่านใดอยากได้ตัดชุดจากอะไรนะคะมีผ้าที่ซื้อกับคุณแม่อะไรจากส่งมาตัด เดี๋ยวชะลอสักหน่อยแล้วก็ส่งมานะคะถามคุณแม่ไปช่วงนี้ช่างว่างไหมช่วงนี้ช่างก็รับงานเต็มตึ้งเลยนะคะของคุณป้าหลังของใครของใครเยอะเต็มไปหมดเลยแต่ช่างเราฝีมือเยี่ยมค่ะยังไงเราก็พยายามแทรกแล้วก็รัดคิวให้ท่านได้นะคะ คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะช่องไทยนิยมคามสวยแม่สวยสกลนครนะคะ081ค่ะ 0813804338 ฝากช่องด้วยนะคะ ฝากช่องติดตามให้คุณแม่ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ